หลาย ๆ ครั้งนะครับที่การนำเอาข้อมูลจากโปรแกรมอื่นเข้ามาใช้ใน Calc นะครับจะมาในรูปแบบของข้อความที่อยู่ในเซลล์เดียวนะครับซึ่งอาจจะคั่นด้วยช่องว่างหรือว่าคอมมานะครับเราสามารถที่จะแยกข้อความออกเป็นคอลัมน์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแล้วก็วางข้อมูลใหม่นะครับวิธีการนะครับคลิกเลือกคลุมข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับจากนั้นให้ไปที่เมนูข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่ Text to Columns นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Text to Columns ขึ้นมานะครับ และจากนั้นส่วนที่เราจะเลือกนะครับก็คือที่ช่องของแยกโดยตรงนี้นะครับให้เราเช็คถูกที่ช่องว่างตรงนี้เพิ่มเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะดูรายละเอียดจากตัวอย่าง Preview ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ และเมื่อเลือกตัวอย่างตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ตกลงครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถที่จะแยกข้อความของเราได้ตามที่เราต้องการเลยไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่นะครับจะเสียเวลา ก็ลองนำเอาไปใช้กันดูสำหรับข้อความที่อยู่ในเซลล์เดียวนะครับที่จะแบ่งออกมาเป็นหลายๆคอลัมน์นะครับโดยการใช้ Text to Column ครับ